และในคลิปนี้เราได้กลับมาที่เหมืองร้างอีกครั้ง เพราะว่าเรานั้นมี gunpowder เยอะ เราเลยอยากที่จะตามหาทราย เพื่อนำมา craft เป็นระเบิด และเหตุผลที่เรามาที่เหมืองร้างแห่งนี้ เพราะเหมืองร้างแห่งนี้อยู่ใต้ทะเล ซึ่งใต้ทะเลนั้นมีทรายนะครับ เราเลยหาจุดที่จะขุดทะลุขึ้นไป เพื่อให้ทรายใต้ทะเลนั้นไหลลงมา และเรานั้นก็ยังอยู่ในถ้ำนะครับ จนในที่สุดเราก็ขุดเจอทราย แต่ว่าการขุดทรายนั้นก็ยากลำบากเพราะมีน้ำทะเลทะลักเข้ามาครับ จริงๆคือเราสามารถว่ายน้ำขึ้นไปขุดได้ แต่เราไม่อยากจะแหกกฎนะครับ เราเลยทำการเจาะให้ทรายนั้นหล่นลงมาแทน ซึ่งการขุดใต้น้ำก็เป็นอะไรที่ช้ามากๆ ถึงแม้ว่าเราจะใช้พลั่วเหล็กในการขุดก็ตามเถอะครับ หลังจากขุดทรายเสร็จ ผมก็ได้ทรายกลับมาเยอะอยู่พอสมควร และ gunpowder ของเราก็พร้อมเช่นกัน เพราะว่าเรามีฟาร์ม monster ที่ผลิต gunpowder ให้เราอยู่แล้วครับ และผมก็ได้ craft ระเบิด TNT เก็บไว้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไร แต่ในอนาคตต้องมีประโยชน์แน่นอนครับ และหลังจากนั้นอยู่ดีๆผมกับแบ็คก็พุ่งเกินทำการเจาะผนังผ่านชั้นหินไป โดยที่ไม่ได้ลังเลและวางแผนอะไรเลยครับ เพราะว่าเรานั้นต้องการที่เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลา จนในที่สุดผมก็ขุดตรงมาเรื่อยๆ เมื่อจะเข้ากับก้อนกรวดที่มันหล่นลงมาไม่หยุดทำให้เราทำงานช้าลงมากๆครับ แต่แล้วก็ยังเจอเข้ากับน้ำอีกด้วย รู้สึกว่าก้อนกรวดนั้นจะมีเยอะมากๆจึงกินเวลาในการขุดนานอยู่พอสมควร จนในที่สุดเราก็ผ่านชั้นกรวดมาได้ ขุดไปอีกสักพักครับ ผมก็ได้ขุดเข้าไปเจอกับถ้ำเล็กๆ ผมเลยตัดสินใจที่จะไปต่อ โดยที่ไม่สำรวจเลยนะครับ เพราะดูเหมือนว่าเราจะเคยสำรวจที่นี่แล้ว ขุดจะมาโผล่ในถ้ำน้ำขนาดใหญ่ครับ ซึ่งมันก็ใหญ่มากอยู่พอสมควร และมันก็สำรวจยากเช่นกัน ผมเลยตัดสินใจที่จะปิดเป็นอุโมงค์และให้เราไปต่อได้ง่ายๆครับ พอปิดเสร็จเราก็ขุดกันไปต่อ ขุดมาเจอกับถ้ำน้ำอีกแล้วครับ มันยิ่งทำให้เรานั้นทำงานช้าลงไปอีก แต่โชคดีที่ถ้ำน้ำแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่มันก็สามารถทะลุไปได้อีกหลายที่ เราเลยใช้วิธีเดิมทำการอุดเป็นอุโมงค์แล้วไปต่อครับ และในระหว่างทางนั้นผมก็เปิดข้อมูลขึ้นมาดู ก็พบว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ biome ที่มีชื่อว่า Frozen Ocean นะครับ ซึ่งมันคือทะเลน้ำแข็งนั่นเองครับ แสดงว่าตอนนี้โอกาสที่เราจะพบถ้ำน้ำก็ยังมีอีกครับ เพราะว่าเรายังอยู่ใต้ทะเลนั่นเอง ขุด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 แล้วเราก็ขุดไปต่อข้างหน้า จนขุดเข้ามาเจอกับ ravine ที่เป็นถ้ำขนาดสูง เราเลยได้วิ่งออกสำรวจดู แต่ก็ไม่พบเข้ากับอะไรนะครับ แถมถ้ำแห่งนี้ยังมีความอันตรายมากๆ มีทั้งลาวา มีทั้งน้ำ และมีความสูงที่ทำให้เราอาจตายได้เลย เราเลยตัดสินใจทำอุโมงค์แล้วไปต่อครับ เพราะดูเหมือนว่าถ้ำแห่งนี้ก็จะไม่กว้างขวางเท่าไหร่ ขุดหินผ่านทุกชั้นครับ หินอ่อนหินแข็งดินเหนียวถ่าน และก็ชั้นดินครับ ตัวในที่สุดผมก็ขุดขุดขุด แล้วเราก็ยังขุดเข้ามาเจอกับถ้ำน้ำอีกถ้ำหนึ่งครับ แน่นอนครับผมไม่อยากจะสำรวจ และมองว่ามันเป็นอุปสรรคซะมากกว่า เลยทำการสร้างอุโมงค์ขึ้นมาแล้วไปต่อครับ แต่ก็โชคร้ายในระหว่างที่สร้างอุโมงค์นั้น ผมก็ได้ต่อบล็อกผิดพลาดทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะกลับไปตรงบริเวณที่มีออกซิเจนได้ และก็ตายครับกลับบ้านเก่า และผมก็ใช้เวลา 1 นาทีเต็มๆครับเพื่อกลับไปตรงจุดที่เรานั้นตาย ซึ่งถือว่าเรานั้นขุดไปไกลมากๆ แล้วก็ใช้ pickaxe ไปเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูระยะทางที่เราไปกันครับ นี่ก็คือระยะทางทั้งหมดในตอนนี้ที่เราขุดมานะครับ ก็จะไกลอยู่พอสมควรเลย จากนั้นก็ถึงเวลาว่ายน้ำไปเก็บของ และแน่นอนว่าผมไม่อยากตายอีกครั้ง ผมเลยเก็บของสำคัญไว้กับแบ็คนั่นก็คือ ผมเลยเก็บของสำคัญไว้กับแบ็คนั่นก็คือ TNT กับทรายนะครับ ไม่งั้นถ้าหากวันหนึ่งผมตกลาวาแล้วก็ มันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ หลังจากนั้นผมก็ได้มาอุดอุโมงค์ต่อทำให้น้ำที่ขวางทางเราอยู่นั้นซึมหายไป จากนั้นผมก็ลุยขุดต่อและทุกคนก็น่าจะเดาออกว่าผมเจอเข้ากับอะไร ใช่ครับถ้ำน้ำเจอจนเบื่อครับ หลังจากที่เราขุดมาตั้งนานอุปสรรคหลักๆก็คือถ้ำน้ำนี่แหละครับ แต่รอบนี้เราเจออะไรบางอย่างเข้า เพราะว่าแบ็กนั้นว่ายน้ำลงไปสำรวจครับ เลยทำให้เจอเข้ากับเพชร ซึ่งเราต้องมาขุดเพชรในน้ำแต่โชคดีแถวนี้มีฟองอากาศ จากบล็อกลาวามันเลยทำให้เราหายใจได้นานนะครับพอหลังจากขุดเพชรเสร็จเราก็กลับมาลุยงานกันต่อ ขุดแป๊บเดียวครับผมตกน้ำน้ำอีกแล้วนี่มึงเห็นกูเป็นสาวน้อยตกน้ำหรือไงตกน้ำทั้งวันพอจัดการสร้างอุโมงค์เสร็จแล้วเราก็ไปต่อครับขุดตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆเจออะไรเข้าก็สำรวจแต่น่าแปลกที่เราไม่เคยขุดเจอเพชรเลยส่วนมากก็จะเจอแค่ในถ้ำครับจนเราลองเช็คดูว่าตอนนี้เราอยู่ biome ไหนแล้วก็พบว่าตอนนี้เราอยู่ใต้ biome taiga ครับซึ่ง biome taiga นั้นก็เป็น biome ที่เต็มไปด้วยป่าสนครับแล้วเราก็ได้ขุดไปต่อเรื่อยๆขุดในแบบที่ว่า pickaxe พังไป10 อันครับจนเราก็เจอเข้ากับถ้ำขนาดเล็กแต่ผมนั้นก็ไม่เลือกที่จะสำรวจแล้วก็ทำการขุดไปต่อครับขุดไปเรื่อยๆจนตอนนี้ biome นั้นได้เปลี่ยนไปอีกแล้วครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ภายใต้ biome mountain ซึ่ง biome mountain นั้นส่วนมากจะมีแต่ภูเขานะครับผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเจอถ้ำน้ำน่าจะคงน้อยลงแล้วจากนั้นเราก็ได้ขุดมุ่งหน้าไปต่ออีกยาวไกลแล้วก็ขุดมาโผล่เข้ากับถ้ำแห่งหนึ่งครับแต่ตอนแรกนั้นผมไม่อยากจะสำรวจแต่ผมก็ตั้งใจว่าจะขุดต่อแต่ในระหว่างที่ผมขุดไปต่ออยู่นั้นแม้ก็เจอเข้ากับอะไรที่ไม่น่าเป็นไปได้นั่นมันก็คือ mineshaft นั่นเองครับซึ่งมันเป็น mineshaft แหล่งที่2ที่เราเจอและ mineshaft นั้นก็มีกล่องครับพร้อมทั้งไม้อีกเพียบเราอาจจะเจอเข้ากับอะไรในกล่องก็ได้และ mineshaft แห่งนี้ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับเราจึงได้ออกสำรวจแต่เราจะไม่ตัดไม้กันนะครับเพราะว่าไม้เรานั้นมีพออยู่แล้วในยามที่เราขาดแคลนเราถึงจะมาตัดเอานะครับการออกสำรวจนั้นได้กินเวลาไปสักพักแต่โชคร้ายที่เรายังไม่เจอเข้ากับกล่องเลยและสำรวจไปสักพักเราก็เจอเข้ากับหินที่มีมอสเกาะสีเขียวซึ่งเดาไม่ยากเลยว่าตรงนี้น่าจะมีกรง spawn นะครับเราเลยได้ลงมือขุดดูก็พบว่ากรง spawn แห่งนี้เป็นกรง spawn ของซอมบี้นะครับเราได้ลงมือจัดการซอมบี้จนหมดแล้วเช็คของดูในกล่องเราก็ได้เจอเข้ากับทองแท่งเนื้อเน่าใยแมงมุมกระดูกแผ่นซีดีตาของแมงมุมและที่สำคัญที่สุดเลยนั่นคือเมล็ดบีทรูทนะครับซึ่งเราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ส่วนในกล่องที่2นั้นก็มีขนมปัง gunpowder ใยแมงมุมแผ่นซีดีหลังจากนั้นเราก็สำรวจกันต่อครับแต่ก็ยังไม่พบเข้ากล่องในเหมืองเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆครับเพราะว่าเหมืองใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีกล่องบ้างผมได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆจนมาโผล่ที่ ravine แห่งหนึ่งและซึ่งตอนนี้แบ็กกับผมนั้นก็หลงเป็นที่เรียบร้อยครับเราจำทางกลับกันไม่ได้แล้วแต่มันก็คุ้มที่เราเจอกับ mineshaft ครับเดี๋ยวสำรวจเสร็จเราค่อยคิดวิธีกลับกันหลังจากนั้นผมก็ได้คิดว่าผมจะลงไปข้างล่างยังไงดีพอดีว่าข้างล่างมีน้ำผมเลยตัดสินใจโดดลงไปครับและก็ได้ลองสำรวจดูด้านล่างผมได้เจอเข้ากับถ้ำแต่เราก็ไม่อยากสำรวจถ้ำเลยครับแค่ mineshaft นี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกเยอะเพราะ mineshaft นี้ก็ใหญ่มากๆอยู่เหมือนกันหลังจากนั้นผมก็ได้ต่อบล็อกดินขึ้นมาเพื่อดูว่ามีทางไปต่อไหมแต่มันก็ไม่มีทางไปต่อนะครับผมได้มองเห็นไม้ข้างหน้าและดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่ mineshaft อีกที่หนึ่งครับเลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำลงไปข้างล่างและทำการต่อบล็อกดินขึ้นไปดูแต่ว่าผมนั้นก็ไม่มีบล็อกดินพอนะครับเลยทำการขุดแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปจนได้ครับแต่ดูเหมือนว่าทางข้างหน้าจะไปต่อไม่ได้ครับแต่ผมก็เจอเข้ากับทางเข้าอีกที่หนึ่งก็เลยคิดว่าจะไปดูต่อเลยทำการขุดเพื่อเปิดทางแล้วก็เดินมาถึงจนได้ครับผมได้พบว่าอีกทางหนึ่งไปไม่ได้แต่อีกทางหนึ่งนั้นสามารถเข้าไปได้แล้วก็เชื่อมต่อกับเมืองร้างอีกด้วยส่วนในเมืองร้างนี้เรายังไม่เคยมาสำรวจนะครับมันเลยทำให้หลังจากนั้นเราได้สำรวจกันไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่เจอเข้ากับกล่องหรือว่าอะไรเลยครับผมจะบอกว่า mineshaft เป็น mineshaft ที่ใหญ่มากๆอยู่เหมือนกันแต่แม้แต่กล่องสักใบเราก็ยังไม่เจอจะเจอเข้าหน่อยก็มีแต่ซอมบี้ครับและพอผมเดินมาสักพักก็เจอเข้ากับหมาน้ำพร้อมทั้ง skeleton ที่มุ่งหน้าตรงดิ่งมาหาผมทันทีแล้วก็พ่วงมาด้วยซอมบี้เด็กแถมด้านหลังนั้นก็ยังมี creeper อีกด้วยแน่นอนครับผมไม่รอดและก็ไม่รู้ว่าจะรอดยังไงด้วยเลยทำให้ผมนั้นเสียของทุกอย่างทั้งเมล็ดบีทรูทด้วยนะครับและก็ไม่รู้ว่าตัวผมตายตรงไหนด้วยและมันเป็นการตายที่ไม่คุ้มเอาซะเลยครับมารับพี่หน่อย
โอ้โหรับไงวะนะทางออกอยู่ตรงไหนก่อน
แต่ก่อนที่ผมจะตายนั้นผมก็ได้เห็นอะไรเข้าบางอย่างครับนั่นมันก็คือกล่องที่เราตามหามานานซึ่งเราจำเป็นที่ต้องกลับไปครับผมได้เดินทางไกลมากๆและอยากให้ทุกคนนั้นรู้ถึงความไกลของมันด้วยว่าพวกเราขุดกันมาไกลมากแค่ไหนผมใช้เวลาเดินอยู่หลายนาทีมากๆครับคาดว่าน่าจะ5นาทีได้กว่าจะถึงนะครับคือมันไกลจากบ้านเรามากๆครับจนในที่สุดนั้นผมก็เดินทางไปถึงจนได้แต่ผมนั้นก็จำไม่ได้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าจะไปเจอแบ็คได้ยังไงเพราะว่าทางนั้นมันเหมือนกันหมดเลยนะครับและตรงที่ผมอยู่นี้ยังเป็นเหมืองร้างในส่วนแรกนะครับและในส่วนที่2คือตรงบริเวณที่เราข้ามเลวีนไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังติดอยู่ในส่วนแรกนั่นเองแล้วทั้งแบ็คกับผมก็ยังหลงกันอยู่จนในที่สุดแบ็คก็หาทางกลับมาจนได้ครับและผมนั้นก็จะไปพร้อมกันกับแบ็คเพื่อไม่ให้เรานั้นต้องหลงกันอีกไม่งั้นเราจะได้ใช้เวลาทั้งหาทางออกและก็ตามหากันเองด้วยครับจากนั้นเราก็มาถึงเลวีนและผมนั้นก็ใช้วิธีเดิมกระโดดลงไปแต่โชคร้ายที่ผมรีบไปหน่อยผมได้วิ่งกระโดดไปแต่กระโดดไม่ถึงนะครับทำให้ผมนั้นตกบ่อลาวาและเกือบจะตายเป็นรอบที่2ผมจึงได้ดิ้นรนหาวิธีเอาตัวรอดโดยการกระโดดลงน้ำให้ไวที่สุดครับและทำให้ผมนั้นรอดมาได้และจากนั้นผมก็แบ็คได้กลับมาเมืองที่2จนได้ครับและเรามีเป้าหมายเดียวกันในตอนนี้ก็คือเราจะออกไปตามหากล่องที่ผมเจอกันและหวังว่าของที่หล่นไปน่าจะยังอยู่นะครับและในที่สุดเราก็ไม่เจอเข้ากล่องจนได้แต่ว่าผมนั้นไม่ได้สนใจกล่องเลยครับตอนนี้ผมสนใจแค่ว่าของของผมนั้นอยู่ที่ไหนแต่ก็หามันไม่เจอซะแล้วครับผมคิดว่ามันต้องไหลตามน้ำลงไปแน่ๆแต่มองดูแล้วก็ไม่เจอครับจนในที่สุดผมก็ถอดใจแล้วไปเปิดดูในกล่องเจอเพชร1เม็ดครับถ่านอีก6ก้อนพร้อมกับรางรถไฟและขนมปังซึ่งมันก็ไม่ได้คุ้มกับการตายของผมเลยหลักๆคือผมเสียดายแค่เมล็ดบีทรูทอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปครับออกสำรวจเมืองร้างในส่วนที่2ต่อเผื่อว่าจะเจอเข้ากับกล่องอีกแต่ว่าสำรวจไปสำรวจมาก็วนกลับไปกลับมาอยู่ที่เดิมครับและแบ็คก็คิดว่าผมควรที่จะมีเกราะก่อนไม่งั้นเธอเดินไปเดินมารับรองตายอีกแน่ๆครับเลยทำการเผาเหล็กคราฟชุดให้ผมนะครับทั้งพวกดาบทั้ง pickaxe จากนั้นเราก็พร้อมที่จะลุยกันต่อครับและจนในที่สุดผมก็ได้เจอเข้ากับสิ่งที่ผมตามหาอีกนั่นก็คือกล่องสมบัติในเมืองร้างนี่ครับผมเลยไม่รอช้าที่จะรีบเปิดดูก็ได้พบว่ามีแอปเปิลทองรางรถไฟแล้วก็เมล็ดฟักทองครับซึ่งเราเสียเมล็ดบีทรูทไปแต่เราได้เมล็ดฟักทองกลับมาก็ถือว่าพอทดแทนกันได้ครับหลังจากนั้นเราเลยตัดสินใจที่จะกลับกันเพราะว่าเราจะเอาเมล็ดฟักทองไปขยายพันธุ์ครับไม่งั้นถ้าหากเราสำรวจไปเรื่อยๆอาจจะตายได้และทำให้เราเสียเมล็ดฟักทองไปอีกซึ่งมันไม่คุ้มค่าแน่นอนครับแต่การกลับไปที่บ้านนั้นก็ไม่ได้ง่ายขั้นแรกเราได้ต่อบล็อกขึ้นเลวีนไปก่อนครับทางมันเต็มไปด้วยอันตรายและในขั้นที่2นั้นเราก็ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเหมืองร้างในส่วนที่1นะครับและหลังจากที่เราข้ามมาเหมืองร้างในส่วนที่1ได้ขั้นต่อไปคือการเดินตามหาทางกลับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าทางเดินหรือว่าเหมืองร้างเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดครับเราเดินมาเจอทอสที่เราปักไว้มันเลยทำให้เราพอที่จำได้ว่าแถวๆนี้นั้นน่าจะใกล้ๆตรงที่เราขึ้นมาวิ่งวนไปวนมาหลงอยู่นานครับหลงแบบ 2-3 รอบหลงแบบหาทางออกแทบจะไม่เจอใช้เวลาตามหาทางออกกันอยู่หลายนาทีมากๆครับแต่ก็ไร้วี่แววว่าจะเจอทางออกมาเจอแต่ทางตันทางซิกแซกเลี้ยวไปเลี้ยวมาจนทำให้เรานั้นงงกันไปใหญ่และในที่สุดนั้นผมก็ได้เดินลงไปข้างล่างดู ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช่ทางออกหรือเปล่าแต่ในเมื่อตรงเหมืองร้างดูเหมือนจะไม่มีทางออกผมเลยลองเดินไปในถ้ำปกติเรื่อยๆเดินไปเดินมาก็คล้ายๆว่าจะใช่แต่ก็ไม่มั่นใจครับและดูเหมือนว่าผมจะหลงอีกรอบด้วยซึ่งมันแย่กว่าการหลงป่าผมได้ใช้หลักการทุกอย่างคำนวณหาเหตุและผลและสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าตรงที่ผมยืนอยู่นี้มันมีการตัดไม้ออกไปด้วยมันเลยทำให้ผมคิดว่าตรงนี้เราน่าจะเคยผ่านมาแล้วและผมก็เดินไปตามทางที่ดูเหมือนจะไม่คุ้นเลยแค่เพียงมันเดินไปได้ผมก็เดินไปเลยเผื่อว่าผมนั้นจะเจอเข้ากับทางออกนะครับจนในที่สุดนั้นผมก็เจอเข้ากับทางออกจนได้ครับและมันก็คือทางกลับบ้านของเราและแบ็คนั้นก็ได้วิ่งนำหน้าผมกลับบ้านเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลงมานานเวลาสำรวจกับเวลาหาทางออกนี่เท่าๆกันเลยครับแต่เราก็คุ้มค่ามากๆที่ได้เจอกับเหมืองร้างแห่งใหม่แถมยังได้เมล็ดฟักทองกลับมาด้วยครับ ป้ายอะไรเนี่ย <laughs> แล้วพอเรากลับมาถึงบ้านสิ่งแรกที่เราจะทำเลยครับนั่นก็คือการปลูกฟักทองซึ่งเราจะขอแบ่งพื้นที่นะครับจากฟาร์มแตงโม2แปลงเพราะว่าเรานั้นไม่ค่อยกินแตงโมกันอยู่แล้วผมได้เมล็ดฟักทองมาแค่2เม็ดนะครับเลยทำการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ณตอนที่ปลูกเลยแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้โตทันทีครับเราต้องรอกันอีกสักพักเพื่อขยายพันธุ์ต่อให้เต็มแปลงไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับแต่ผมรอเกือบ10นาทีฟักทองของเราก็โตเป็นลูกแรกครับหลังจากนั้นแบ็คก็ได้เอากรรไกรมาให้ผมตัดนะครับได้แล้วครับเดี๋ยวผมตัดฟักทองแป๊บ
ไม่ใช่อย่างงั้น <laughs> ตัดไม่ใช่ตี
<laughs>
สื่อที่ไหน
เออว่ะ
เออ
แล้วเราก็นำฟักทองนั้นมาทำเป็นโคมไฟครับพร้อมทั้งฟักทองลูกที่2ก็โผล่มาผมก็ได้ทำการแกะเมล็ดแล้วก็ทำการขยายพันธุ์กันต่อและในระหว่างที่ใส่ปุ๋ยก็มีบางต้นนั้นโตขึ้นมาพร้อมลูกอีกด้วยและเราก็ขยายพันธุ์ในแปลงที่2ขยายจนเต็มแปลงเลยนะครับและฟาร์มฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยและจาก EP ก่อนก็มีคอมเมนต์บอกแล้วว่าที่สัตว์ไม่เกิดเพราะว่าแสงไฟน้อยเกินไปและความกว้างมันยังน้อยอยู่อย่างน้อยเขาบอกว่าต้อง10บล็อกขึ้นไปนะครับซึ่งต้องเป็นความกว้างและความสูงด้วยนะครับแล้วเลยวางแผนกันว่าจะใช้ระเบิดในส่วนข้างบนก่อนและผมนั้นก็ต้องต่อตัวขึ้นไปเพราะเราต้องสร้างพื้นที่ในการวางระเบิดข้างบนไม่งั้นสนามหญ้าของเราได้เสียหายแน่ๆครับตอนแรกก็คิดว่าจะง่ายครับแต่ด้านบนกลับมีกรวดเยอะมากๆทำให้การขุดลำบากมากๆครับแต่เราก็ขุดขยายห้องด้านบนจนเสร็จและทำการวางระเบิดทั้งหมด21ลูกนะครับจากนั้นก็ทำการจุดระเบิดครับซึ่งมันน่าจะประหยัดเวลามากกว่าการขุดแน่ๆครับและแรงระเบิดนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยเราขยายขึ้นไปได้ตามที่เราต้องการครับแต่เราก็ต้องจุด TNT ขยายเพิ่มอีกเพราะว่าสนามหญ้าของเราก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับหลังจากนั้นพอระเบิดเสร็จเราก็ต้องมาเก็บงานในส่วนที่เราระเบิดไม่หมดให้มันดูเรียบร้อยและกัน monster เกิดด้วยครับ <laughs> จากนั้นผมก็ทุบเห็ดยักษ์ของเราออกก็พบว่าดอกเห็ดยักษ์นั้นสามารถ drop เป็นเห็ดได้ด้วยครับซึ่งนั่นหมายความว่าผมก็รู้วิธีขยายพันธุ์เห็ดแล้วและตอนนี้งานขยายถ้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับซึ่งมันก็ทำให้น่าดูวิ่งเล่นขึ้นครับแต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสัตว์ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยและหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาเผาแร่เหล็กเพื่อที่จะนำมาทำทางรถไฟนะครับเพราะเรานั้นใช้ระยะเวลานานมากกว่าที่จะเข้าเหมืองได้แต่ละครั้งเราเลยจะทำทางรถไฟเข้าเหมืองที่เราไปเจอเหมืองร้างแหล่งที่2ครับเพราะเราน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากมันไม่มากก็น้อยแน่ๆและต้องบอกว่าระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะครับมันไกลมากๆจนบางทีตอนที่เราเดินเข้าเหมืองนั้นใช้เวลาไปหลายนาทีครับอย่างน้อยต้องมี3นาทีแน่นอนมันเลยเป็นเหตุผลที่เราต้องเพิ่มรางรถไฟเข้าไป จนต่อไปได้สักพักผมก็เจอเข้ากับเพื่อนเก่าของผมครับมันมายืนขวางหน้าบอกว่าอย่าไปไหนนะจะมาขวางพี่ไม่ได้ปล่อยพี่ไปเถอะน้องหนูไม่ยอมเดี๋ยวหนูระเบิดทิ้งหมดเลยแต่ดูเหมือนว่า creeper นั้นจะไม่สามารถเดินเข้ามาในทางรถไฟได้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า monster ก็จะไม่เกิดบนทางรถไฟนี่คือตามที่ผมเข้าใจนะตอนนี้นะครับแต่สุดท้ายนะมันก็ระเบิดจนได้ทำให้ทางรถไฟเราเสียหายพอสมควรครับทำการซ่อมแซมแล้วก็ลุยงานวางรางรถไฟกันต่อซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เราจะวางได้แค่ 10% เท่านั้นครับก้มหน้าก้มตาวางรางรถไฟจนหมด
พี่ขึ้นแล้วพี่กด W อ่ะ ขึ้นดิไม่กดขึ้นแล้ว
และหลังจากนั้นเราก็ต้องกลับบ้านครับเพื่อไปทำทางรถไฟมาเพิ่มอีกผมเลยทำการทดสอบใช้รางรถไฟเพื่อที่จะใช้กลับบ้านดูนะครับเรียกได้ว่าเป็นไปได้สวยเลยมันใช้งานได้แบบไม่มีปัญหาอะไรแต่หลังจากนั้นเราก็คิดได้ว่าในเหมืองร้างมันก็พอจะมีรางรถไฟเก่าอยู่เราเลยกลับมาที่เหมืองร้างแรกที่เราเจอนะครับแล้วก็ทำการสำรวจหารางรถไฟเพื่อที่เรานั้นจะได้ประหยัดแร่เหล็กและประหยัดทรัพยากรในการสร้างรางรถไฟนะครับเรียกได้ว่ารางรถไฟที่เหลือในเมืองร้างนี้มีเยอะอยู่พอสมควรมันน่าจะทำให้เราต่อไปได้อีกไกลครับและหน้าที่ของแบ็คตอนนี้ก็ต้องไปขุดแร่นะครับเพื่อนำมาสร้างรางรถไฟด้วยซึ่งหลักๆที่แบ็คต้องหานั่นก็คือแร่เหล็กนะครับส่วนถ้าผมเจอในระหว่างเก็บรางรถไฟนั้นผมก็จะขุดกลับมาด้วยครับในตอนแรกที่ผมมาสำรวจครับผมก็ไม่ได้เห็นความสำคัญของรางรถไฟจนตอนนี้มันสำคัญมากๆเลยครับและพอหลังจากนั้นผมได้เดินหารถไฟจนพลัดตกลงไปข้างล่างนะครับและ monster นั้นก็เต็มไปหมดด้านล่างจนทำให้ผมนั้นต้องหนีตายเข้าไปในซอกหินและใช้ไม้นั้นวางกันไว้ก่อนครับเพื่อที่ผมนั้นจะได้รีบกินอาหารให้ตัวเองนั้นหิวเลือดแต่ในระหว่างนั้นที่ผมกำลังหิวเลือดอยู่ก็มีไฟมาจากไหนไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุทำให้ผมนั้นก็ตกใจพอสมควรและยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเพราะตรงนี้นั้นก็ไม่มีลาวาเลยครับและอาหารของผมนั้นก็หมดแล้วไฟก็ยังลุกไม่หยุดออกไปก็มี monster ดักรอเต็มจนในที่สุดไฟก็ดับลงนะครับแต่ว่าผมนั้นก็ไม่มีอาหารแล้วและ skeleton นั้นก็วิ่งเข้ามาทำให้ผมนั้นไม่รอดครับแต่โชคดีที่ผมยังจำทางได้เลยกลับมาเก็บรางรถไฟและของต่างๆที่หล่นไปนะครับหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ผมจะกลับบ้านก็มีฝูงซอมบี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วิ่งไล่และตามผมมาจนผมนั้นก็จนมุมนะครับจริงๆถ้าเป็นแค่ซอมบี้ผู้ใหญ่ผมจะไม่วิ่งหนีเลยนะครับแต่ว่าซอมบี้เด็กนั้นมันวิ่งไวมากๆเลยต้องถอยตั้งหลักกันก่อนและผมนั้นก็ต้องยอมกินแอปเปิลทองครับเพราะว่าเลือดผมนั้นจะไม่พอและไม่สามารถหนีออกจากตรงนี้ได้เลยและหลังจากนั้นผมก็พร้อมที่จะออกไปจัดการแต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับผมได้เจอเขากับซอมบี้เด็กที่ขี่ไก่อยู่ผมเลยหวังที่จะฆ่าซอมบี้และเหลือแค่ไก่ไว้ครับเราจะได้นำมาเลี้ยงและขยายพันธุ์ต่อตอนนี้เราเลยต้องยกเลิกในการใช้ดาบนะครับเพราะมันจะตีโดนไก่ทำให้ไก่นั้นตายได้หลังจากนั้นผมก็ใช้ pickaxe ตีจนซอมบี้นั้นตายครับแล้วก็เริ่มจัดการซอมบี้ตัวอื่นในขณะที่เจ้าไก่นั้นก็ยืนมองหน้าผมอยู่ครับในตอนที่มันจะบินหนีไปผมก็จำได้ว่าผมหยิบเมล็ดข้าวสาลีนั้นติดมือมาด้วยจึงทำให้ล่อไก่กลับมาได้ครับและหลังจากจัดการซอมบี้ทั้งหมดเสร็จผมก็ได้ทำการล่อเจ้าไก่กลับบ้านครับแต่ในระหว่างที่ล่อเจ้าไก่กลับบ้านอยู่นั้นทางข้างหน้ามันก็เต็มไปด้วยน้ำครับซึ่งไก่นั้นไม่สามารถลุยน้ำมาได้แน่ๆผมเลยต้องวางเมล็ดพันธุ์มาจับบล็อกแล้วทำการอุดทางน้ำก่อนครับแต่ไก่นั้นก็หายตัวไปและเรื่องที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นครับไก่ไปไหน เอาเฮ้ยตกลาวาโอ้ มึงเดินอะไรของมึงวะเนี่ยมึงเดินไปตกลาวาเดินมั่วชิบหายเลยนะมึงเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโหกว่าจะเจอนะเว้ยซอมบี้ขี่ไก่มันได้เจอง่ายๆนะเว้ยโอกาสเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้ยากจัดอ่ะ
โหเราแบบตะลุยกันมาจะ100 วันเราเพิ่งเจอตั้งแต่วันแรกกับวันเนี้ยแล้วผมก็ต้องกลับบ้านไปพร้อมกับความเศร้าครับเพราะมันน่าเสียดายจริงๆและอย่างที่บอกว่าโอกาสที่เราจะเจอนั้นมันน้อยมากครับหลังจากนั้นเราก็ได้ขึ้นรถรางกลับเข้ามาทำงานในเหมืองกันต่อแบ็กนั้นได้ล่วงหน้าไปก่อนนะครับเพื่อทำการวางรางไฟฟ้าเว้นเป็นระยะไว้นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับวางไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับแล้วน่าจะใช้เวลาอีกนานพอสมควรกว่าจะเสร็จจนผมนั้นก็วางไว้สักพักแล้วก็ได้เจอกับ skeleton ผมเลยตัดสินใจที่จะไม่ต่อสู้และวางรางรถไฟไปต่อครับวางไปด้วยขุดแร่ไปด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เรานั้นยังทำได้แค่ 20% ครับเราต้องการแร่เพิ่มอีกเพื่อที่จะผลิตรางรถไฟเพิ่มครับหลังจากนั้นพอใช้รางรถไฟหมดเราก็กลับบ้านครับตอนได้นั่งรถรางกลับบ้านมันเป็นอะไรที่ทำให้หายเหนื่อยมากๆครับหลังจากนั้นเราก็ได้นำ gunpowder และทรายที่เหลืออยู่มา craft เป็นระเบิด TNT ครับเพราะผมมีแผนจะนำมันไประเบิดเหมืองเพื่อที่จะทำให้เรานั้นเดินไม่หลงนะครับและแบ็กนั้นก็ได้ craft รางรถไฟเพิ่มมาอีกเยอะเลยครับและถึงเวลาที่เราจะต้องไปลุยงานสร้างทางรถไฟกันต่อและในรอบนี้เราก็วางทางรถไฟมาถึง 80% แล้วนะครับเพราะว่าเราได้ craft รางรถไฟมาเยอะมากๆจนพอวางเสร็จนั้นผมก็ได้วิ่งไปดูว่าเราเหลือระยะทางอีกไกลหรือไม่นะครับและก็เหลืออีกไม่ไกลมากครับและผมนั้นก็คิดว่าถ้าหากเราเดินเข้าไมน์ชาร์ฟตรงบริเวณถ้ำแล้วก็มันจะต้องทำให้เราหลงง่ายขึ้นแน่ๆผมเลยตัดสินใจทำทางเข้าไปใหม่ซึ่งมันจะไม่ซับซ้อนและจำง่ายกว่าเดิมครับผมเลยทำการเล็งและขุดเข้าไปโดยที่ผมนั้นจะไม่พยายามเลี้ยวนะครับไม่งั้นทางใหม่ก็ไม่ต่างอะไรจากทางเดิมจนในที่สุดผมก็เจาะเข้ามาทะลุถ้ำแห่งหนึ่งแต่ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าที่นี่คือไมน์ชาร์ฟหรือเปล่าเราเลยได้ออกเดินสำรวจดูครับก็พบว่าเราขุดมาโผล่ตรงไมน์ชาร์ฟพอดีเลยและผมนั้นก็ได้ขุดเลี้ยวขวาครับเพื่อตัดไปทางที่ใกล้กว่าและปลอดภัยกว่าด้วยครับพร้อมทั้งใกล้อีกด้วยจากนั้นก็ถึงเวลาเข้าไปในเหมืองร้างเพื่อใช้ TNT ระเบิดครับครั้งต่อๆไปเราจะได้เดินเข้าไปสำรวจง่ายๆครับแต่ก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปผมก็ต้องขอซ่อมแซมทางเข้าก่อนเพราะว่าเราวางแผนไว้ว่าในอนาคตเราจะได้มาตัดไม้เพิ่มแน่ๆครับมันเลยจำเป็นจะต้องทำทางให้ดีๆหน่อยหลังจากนั้นก็เริ่มเจาะเคลียร์ทางครับพอเรานั้นจะวางระเบิด TNT กันแล้วและผมนั้นก็ได้เจาะมาจนถึงเลวีนที่ข้างหน้าก็ยังเป็นเหมืองอีกเหมืองหนึ่งนะครับเริ่มทำการวาง TNT เพื่อขยายเป็นทางเดินไปเหมืองที่2ได้ง่ายๆขึ้นครับจากนั้นก็ทำการจุดครับระเบิดตุ้มลูกแรกแล้วก็ถึงคิวต่อๆไปครับระเบิดเสร็จไปส่วนหนึ่งเราก็ต้องตกแต่งทางด้วยทำการนำบล็อกมาอุดไว้ในส่วนที่เป็นหลุมด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ทำหน้าที่ต่อระเบิดเหมืองไปอีก3ลูกแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่ระเบิดพลาดไปครับหลังจากนั้นเราก็จุดระเบิดลูกสุดท้ายและภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นนะครับถึงเวลาทำงานต่อเติมตรงจุด spawn monster นี้ผมจะไม่ทำการปิดไว้ซึ่งผมจะทำการเจาะเพื่อให้เรานั้นยังรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้และในอนาคตนั้นเราก็จะทำประโยชน์กับมันครับตอนนี้งานต่อเติมของเราก็เสร็จสิ้นผมได้กลับมาทางเข้าเหมืองทางใหม่ของเราและทำการอุดทางอีกทางหนึ่งไว้และเราจะเข้าออกทางเดียวนะครับอุดข้างนอกแล้วก็มาอุดข้างในครับและผมก็ได้เข้ามาที่เหมืองร้างแห่งใหม่ของเราเพื่อที่จะตามหารางรถไฟและนำไปต่อเติมในส่วนที่เราทำอยู่ กลับมาต่อทางรถไฟเพิ่มเติมครับและตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกไม่กี่รางแต่รางรถไฟในเมืองผมก็หมดซะแล้วครับแต่ข่าวดีก็คือแบ็คนั้นได้ขุดแร่มาเพิ่มและมันก็มีเยอะพอที่จะทำเพิ่มครับและผมก็ได้กลับมาต่อเพิ่มจนเสร็จและนี่ก็คือรางรถไฟที่เรานั้นต่อกันนานมากๆเป็นชั่วโมงเลยครับและมันก็เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% และถึงเวลาที่เราจะทดสอบขี่กลับบ้านมันเป็นทางที่ยาวมากๆและใช้เวลาทั้งหมดครับในการกลับไปถึงบ้านของเราถึง2นาทีแต่นี่ก็ถือว่าเร็วกว่าเดิมครับจากที่เราเคยวิ่งมากกว่า5นาทีนะครับซึ่งมันก็ถือว่าคุ้มค่าทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้นและเราก็กลับมาจนถึงบ้านครับซึ่งแบ็คนั้นก็ตามมาติดๆจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย แล้วไม่อยู่ในตอนนี้
<laughs> ไปไหนแล้วนายเหี้ยมันทำไมมันกลับไปอ่ะ
เวลามันมีบล็อกอะไรที่แบบว่ามากันข้างหน้ามันพี่มันก็จะตีโค้งกลับไปเลย
และวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วครับเราได้เจอเมืองร้างเมืองที่2เราได้พืชชนิดใหม่ฟักทองเราได้ขยายความสูงของสนามหญ้าของเราเราได้เจอไก่ที่ซอมบี้เด็กน้อยนั้นขี่มาเราได้ทำทางรถไฟที่ยาวที่สุดและเราก็ได้ระเบิดเหมืองกันด้วยและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับถ้าหากว่าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่ว่าสรุปแล้วสัตว์ก็ยังไม่เกิดอยู่ดีนะครับ